สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ สาวลิซ่า Blackpink อายุครบ ยี่สิบห้า ปีเต็มแล้วนะครับสำหรับสาวลิซ่า Blackpink นะครับ วันนี้นะครับสาวกชาว Blink แฟนคลับร่วมยินดีในวันเกิดของเธอนะครับ ยี่สิบห้า ปีลิซ่า Blackpink ซึ่งปีนี้เนี่ยเจ้าตัวเองก็ได้มีโอกาสบินกลับมาที่เมืองไทยนะครับในรอบ สาม ปีเลยก็ว่าได้เพื่อที่จะร่วมฉลองวันเกิดร่วมกับคนในครอบครัวนะครับเนี่ยครับสาวลิซ่า Blackpink ศิลปินชื่อดังนะครับหรือว่าลลิษามโนบาล ปีนี้เนี่ยเธอเดินทางกลับมาร่วมฉลองวันเกิดนะครับกับครอบครัวที่ประเทศไทยด้วย หลังเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เดินทางกลับบ้านมาเป็นเวลากว่ามากกว่า สาม ปีแล้วนะครับ โดยวันนี้ครับบรรดาชาวเน็ตแฟนคลับสาวก Blink ของวง Blackpink เขานะครับต่างพากันโพสต์ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีให้กับสาวลิซ่าศิลปินสาวสุดฮอตนะครับพร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับ SuperstarLalisaDay นี่ครับแล้วก็แฮชแท็ก Loving Lisa Day นี่นะครับสำหรับวันเกิดของสาวลิซ่าปีนี้นะครับมีรายงานอีกนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ร่วมฉลองวันเกิดกับครอบครัวที่บ้านพักในกรุงเทพมหานครครับไม่ใช่ที่บ้านเกิดบ้านสุขพัฒนาตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์แต่อย่างใด เนื่องจากว่าปัจจัยหลายๆอย่างนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าปีนี้เนี่ยสาวลิซ่าเองจะไม่ได้กลับบ้านเกิดที่บุรีรัมย์แต่แฟนคลับในพื้นที่บ้านเกิดต่างก็พากันมาทำบุญที่วัดบ้านตามานะครับซึ่งอยู่ติดกับกันกับบ้านสุขพัฒนา มีการถวายพระประธานองค์ใหญ่ครับปรางมารวิชัยนะครับขนาดหน้าตักเนี่ยกว้างหนึ่งเมตรความสูงพระเนี่ยรวมฐานก็คือ หนึ่งจุดแปด เมตรรวมทั้งพระนาคปรกด้วยครับแล้วก็กระถางธูปเทียนให้กับทางวัดบ้านตามานะครับเพื่อเป็นการทำบุญให้กับวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณลิซ่านะครับนี่ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ขณะที่ความเคลื่อนไหวของสาวลิซ่าก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเนี่ยเจ้าตัวเองได้สร้างความฮือฮานะครับด้วยการแวะไปหม่ำของอร่อยประจำชาติอย่างหมูกระทะบ้านเรานะครับที่ร้านแห่งหนึ่งย่านโชคชัยสี่นะครับร่วมกับคนในครอบครัวจนสร้างปรากฏการณ์ให้แฟนคลับเนี่ยพากันไปตามรอยสาวลิซ่าแบบเดียวกับร้านลูกชิ้นยืนกินหลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โห ฮอตเลยนะครับร้านหมูกระทะร้านนั้นคิวยาวเหยียดเลยครับตอนนี้ขณะที่ร้านลูกชิ้นยืนกินเปิดเผยนะครับว่าวันเกิดลิซ่าปีนี้เนี่ยจะร่วมฉลองด้วยการเลี้ยงลูกชิ้นให้กับลิซ่าถ้าลิซ่ามา รวมถึงแฟนคลับตลอดทั้งวันแบบไม่จำกัดด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามต้องถือว่าวันเกิดของสาวลิซ่าปีนี้เนี่ยศิลปินสาวเข้าสู่วัยเบญจเพสพอดีด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เกือบจะเกิดดราม่าขึ้นเหมือนกันจากกรณีที่คุณลิซ่าเนี่ยไปรับงานโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชื่อดังระดับโลกแบรนด์หนึ่งโดยรับหน้าที่เป็น Asia Spokesperson นะครับจนประเด็นที่ชาวเน็ตพากันตั้งคำถามทันทีครับแล้วก็เถียงกันเสียงแตกเลยว่า การกระทำของคุณลิซ่าเนี่ยทำได้หรือเปล่านะครับพร้อมกับตั้งคำถามหากว่ากลับมาไทยเนี่ยจะถูกดำเนินคดีเหมือนศิลปินคนอื่นๆไหมที่ถูกดำเนินการไปก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไรนะครับก่อนที่ภายหลังเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะออกมาชี้แจงในเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่วันนี้ก็ครบรอบวันเกิดเธอ ยี่สิบห้า ปีเบญจเพสพอดีนะครับก็ต้องสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณลิซ่าBlackpinkด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับเธอเนี่ยก็พากันติดแฮชแท็กนะครับรวมใจกันติดแฮชแท็กลลิสา Day เลยนะครับก็ต้องบอกว่า แต่เดินทางกลับไทยไปแล้วนะครับเมื่อคืนตามรายงานข่าวที่ผมได้ทราบนะครับก็ในรอบสามปีนะครับที่กลับมาฉลองวันเกิดกับครอบครัวที่ประเทศไทยครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ